อืม สวัสดีครับผมศิริวัฒน์บุภาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ อ้าววันนี้ผมจะมาชุมชนสำราญฤทัยเพื่อมาขายขยะแก่กรรมการชุมชนอ้าวครับท่านนายกสวัสดีครับ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองอุตรดิตถ์ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการดำเนินการจัดการธนาคารขยะชุมชนที่ประสบความสำเร็จ นะครับอันนี้ทางคณะกรรมการชุมชน ที่นี่เป็นธนาคารขยะ ของชุมชนสำราญฤทัยนะครับมีประชากรอยู่สองร้อยยี่สิบห้าคนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครัวเรือน ขายขยะได้เฉลี่ยเดือนละสามร้อยเก้าสิบสี่กิโลกรัมรายได้เข้าธนาคารจะเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทจะเห็นว่าแม้ว่ารายได้จะไม่ได้มากมายนะครับแต่ที่นี่เน้นการนำขยะมารีไซเคิล มีการนำไปใช้ประโยชน์ในชุมชนเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนเป็นปัจจัยหลักของการทำงานของชุมชนนี้จนประสบความสำเร็จของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสุภาพรสงครามนะคะเอ่อเป็นแกนนำเอ่อ ของชุมชนสำราญฤทัยนะคะ จัดตั้งธนาคารขยะ ชวนกันทำธนาคารขยะนะคะโดยการทำให้ให้เอาขยะมาฝากมาออมเผื่อบางทีเงี้ย มัน เดือดร้อนกันขึ้นมาอย่างกรณีค่าเราเรียนไม่มีค่าอะไรไม่มีอะไรเงี้ยก็มาเบิกเอาจากธนาคารเราไปนะคะเราเหมือนเราช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันคราวนี้ก็มาเกี่ยวกับเรื่องขยะเปียกเงี้ย ทิ้งลงถังขยะมันสกปรกมันส่งกลิ่นเหม็นมันอะไรเงี้ยก็ลงมาเอ๊ะเราจะทำอะไรกันดี เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ เหมือนกับต่างคนต่างทำต่างคนต่างไปต่างอะไรเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้เราก็จับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะจากที่ว่าเมื่อก่อนที่เราก็มาอยู่กันใหม่ๆอ่ะลำบากมากๆเลยค่ะอ่า ขยะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงยังไม่ได้ยังไม่ได้จัดตั้งธนาคารขยะก็ สัพเพเหระกันเนาะพอตอนนี้เราก็เข้าสู่ระบบกันละกันว่าต้องทำยังไงให้มันดูน่าอยู่ให้ชุมชนเราน่าอยู่น่ามองธนาคารขยะมาเป็นการปลูกผัก นะคะทำแปลงผัก ตอนแรกอ่าตอนนี้เราใช้ทำทำแล้วเราก็แบ่งกันกินในครัวเรือนนะคะเราก็ขายมั่ง เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อเข้าสมทบทุนกับกองทุนแม่ของเราจะ บริหารจัดการกองทุนแม่ด้วยการ ขายผักมั่ง
ถ้าถามว่าจุดเด่นของที่นี่คืออะไร ตอบได้เลยว่าคือการบูรณาการร่วมกันของชาวบ้าน ใครจะเชื่อว่าขยะที่เราทิ้งทิ้งขว้างขว้างนั้นจะกลายเป็นความมั่นคงทางอาหารมันลดรายจ่ายได้จริงๆเพราะว่าเอามาปลูกผักปลูกกล้วย นอกจากจะสร้างความเข้มแข็งของชุมชนแล้วนะครับในของครอบครัวก็มีความเข้มแข็งมากขึ้น จากการที่ได้นำเสนอมาทั้งหมดนะครับท่านจะเห็นได้ว่าคนในชุมชนรู้จักคุณค่า คุณค่าของขยะ คุณค่าของความสามัคคี คุณค่าของความมั่นคงทางอาหาร เขารักษาคุณค่าเหล่านี้ได้ ถือว่าเป็นสิ่งที่เป้าหมายของการจัดทำเป็นหมู่บ้านยั่งยืน หรือชุมชนยั่งยืน เราถือว่าชุมชนสำราญฤทัยมีความยั่งยืนเกิดขึ้นแล้วครับ